วันที่ 30 มีนาคม 2566 ครอบครัวและญาติเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพนักเรียนชายอายุ 18 ปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากเสียชีวิตบนรถทัวร์ระหว่างไปทัศนศึกษาของโรงเรียนเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดชลบุรี โดยคาดว่าศพจะเดินทางมาถึงในเย็นวันนี้ ทางด้านนายป๊อปอายุ 18 ปี เพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าว่า ได้ออกเดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2566 เวลา 22 นาฬิกาด้วยรถบัสจำนวน 2 คัน มีนักเรียนและคณะครูไปด้วยกันทั้งหมดประมาณ 55 คน ตนนั่งคันเดียวกับเพื่อน โดยก่อนที่จะไปถึงจังหวัดชลบุรี เพื่อนบอกว่าขอนอนพักก่อน ถึงตอนไหนให้เรียกด้วย ตนจึงไม่เอะใจอะไร จนกระทั่งเวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันที่ 28 มีนาคม 2566 ตนเข้าไปปลุกเพื่อนแต่เพื่อนไม่ตื่น จึงเรียกให้ครูมาดู จากนั้นครูหลายคนได้ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วเรียกรถกู้ชีพมาพาตัวไปโรงพยาบาล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่นางสาวยุ้ยเพื่อนของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า ผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน เท่าที่ทราบเพื่อนไม่มีโรคประจำตัว แต่เป็นคนชอบเมารถ ก่อนหน้านั้นเพื่อนบอกว่าหายใจไม่สะดวกและง่วงนอน ยอมรับว่าช่วงนั้นอากาศร้อนมาก แต่แอร์ภายในรถนั้นไม่เย็น อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้นำศพผู้เสียชีวิตส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจแล้ว เพื่อหาสาเหตุในการเสียชีวิตต่อไป